นอนดูอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ดูตัวผึ้งกินน้ำครับผม ฮะ ฮึ โอ้ บินลงไปนู่น ไปพี่น้อง ได้ทิศทางแล้วครับผม ขึ้นอยู่ว่าจะใกล้หรือไกลครับผมครับ โอ้ดูตัวกินน้ำนี่เจอทิศทางไวครับ ไวกว่า ไวกว่ากินดอกไม้เยอะเลย มาด้านนี้ครับผมทางซ้ายมือหน่อยๆครับ ไปลุ้นกันพี่น้องว่าจะเจอรังไหมครับผม ขออยู่ไกลๆเด้อนี่แหละมันบินมาตั้งทิวต้นไม้นี่แหละครับ แต่อยู่กอมะม่วงข้างหน้าเลยนี่ นี่แหละบินมาตั้งกอมะม่วงนี่แหละ บินมานี่เดี๋ยวน้องพานเนาะ อยู่ไกลแต่ไกลเถอะนะ <laughs>
ต้นมะม่วง
แต่ผึ้งช่วงนี้ไม่ชอบอยู่ต่ำนะ
โอ้ยไม่เกี่ยวพี่
เอาละ มองหาดูแถวนี้ครับ เฉียงไปทางนี้ครับผม มาลุ้นกันจะเจอไหม กินน้ำไม่น่าไกลนะ เจอตัวกินน้ำครับ ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ยังไม่เห็นครับ สงสัยจะไกลกว่านี้ เออมีต้นสบู่ดำพี่น้อง เดี๋ยวผมเข้าไปดูต้นสบู่ดำนึงครับผม ผมว่าผึ้งช่วงนี้มันชอบอยู่ต่ำๆครับนู่นมีกอไม้สามกอต่ำๆริมไร่มันครับผมครับ บุกเข้าไปดู โอ้พี่น้องเจอแล้ว มันอยู่ตรงบนผมจอดมอเตอร์ไซค์นี่มันก็มะม่วงใหญ่นี่แหละ แต่ละมันลังไม่ใหญ่ครับเลยมองไม่เห็น โอ้ยตลกตัวเอง ไปหาซะตั้งไกลไปดูพี่น้องเอ้ยโอ้มันอยู่บนยอดมะม่วงกัน แต่มันลังไม่ใหญ่ครับ พันไก่ก็ไม่เห็นนะเอาคิดดูว่า พากันแงนมองนี่ไม่แน่ใจว่าฉีดตรงไม่ได้พี่น้องอยู่ตรงนี้ กล้องต้องขออภัยกับกล้องโกโปรนะมัน หน้าจอมันเชิงหลอกตาครับ แถวแถวตรงนี้นี่แถวตรงนี้ครับ แต่ลังเจ๊กเท่า <laughs> เอ่อ เท่าจานใหญ่ๆนี่ครับผมครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวโทรเรียกพันไก่กันด้วยครับ ไม่พันไก่ก็ไม่เห็นคือกันจะไปถึงไหนแล้วครับนี่ นี่เอารถออกไปแล้วตอนแรกก็จอดเคียงกันนี่ หายไปแล้วครับแล้วโทรเรียกกัน <laughs> ขำตัวเองกับตาเซ่อครับผม <laughs> ดีนะครับมาเงียนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> โอ้ยเกือบไปเห็นไป คนตาถั่วมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> ต้นนี้ผมให้พานไก่รับผิดชอบโอ้ย
คนตา
ผมไปนี่พอไปขับรถมาจอดปุ๊บผมไปรับผิดชอบต้นนู้นเนาะผมมาอยู่ดูต้นนู้น พานไก่ดูระแวกนี่ครับสามต้นนี่พานไก่มองไม่เห็นเยอะนะพี่น้องโอ้เห็นยังนี่เอาเลยเด้อเอาใครดูพานไก่จะเห็นไหมเอาพี่น้อง ผึ้งหลวงนะไม่ใช่มิมนะพี่น้อง <laughs> มิมผมจะไม่ว่าเลย เอา
ไหน
ดูอะให้เวลาถึงสำนีนะ สมพอสมพออยู่ดอกมองไม่เห็น
ไหน
เดือพี่ดอกไปดูเด้อ เอาใบให้ขนาดว่าต้นนี้เลยเอานี่เอาไม่ต้องไม่ต้องมาสามต้นนี่ดอกนี่ต้นนี้เลยนี่
ไหน โอ้ยแหละ
เห็นแล้วโอ้ดูว่าจนบอกต้นถึงเห็น เห็นยัง ก้าวว่า มันกินน้ำไกลๆนี่เองครับผมนี่เลยเลยป่ามันนี่ ผึ้งกินน้ำกินไม่ไกลแล้วครับเนาะผมรู้สึกอย่างนั้นนะหรือว่าพานผึ้งมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มา แจกความรู้กันหน่อยด้วยครับแต่ผมรู้สึกว่าผึ้งกินน้ำไม่ไกลแต่ถ้าผึ้งกินดอกไม้ไม่แน่ครับผมครับ อาจถึงกิโลแต่อันนี้พอกินน้ำนี่แค่ประมาณสักสองร้อยเมตรเองมั้งครับนี่ แถวนี้แหล่งน้ำนะพอดีแถวนี้เขาทำเอออะไรนะไร่ข้าวโพดกันครับผมสายน้ำยศครับ พานไก่กำลังวิเคราะห์ครับผมแบบ แบบเป็นหรือยัง <laughs> แล้วก็จะคุ้มค่าตีไหมรังมันไม่ค่อยใหญ่ไหม ผึ้งลงห้อยโคงครับ ขออภัยที่ซูมให้ดูชัดๆไม่ได้ครับผมครับมันอยู่ตรงสูงดาแล้วก็มืดด้วยครับ อาจจะต้องถึงขั้นตอกทอยกันเลยครับผมนี่ มีบางท่อนที่แบบต้องตอกทอยสักลูกสองลูกกันเลยทีเดียวครับแถวนู้นด้วยครับ แต่เรามีทอยอยู่กับผมถ้าจะเอาจริงเอาได้หมดแล้วครับต้นแค่นี้ถือว่าเตี้ยๆสำหรับพันไก่ครับผม เดี๋ยวให้พันไก่วิเคราะห์กัน ครับพี่น้องกลับไปแต่งตัวกับผมคงต้องใช้ทอยด้วยครับรังนี้ อ่ะเดี๋ยวถึงเวลาตีผึ้งเดี๋ยวดูกันต่อครับผมติดตามครับ ครับพี่น้องก็ มาตีผึ้งรังที่เห็นไว้เมื่อวานกับผมครับ พอดีเมื่อวานติดธุระมัวแต่ขนเข่าอยู่ก็เลยไม่ได้มาตีกันครับผม ผ่านมาอีกวันหนึ่งถึงได้มาตีครับนนพันไก่กำลังทำขบอยู่เลยครับผม นู่น ครับวันนี้เตรียมทอยมาแล้วครับผมครับ นี่ตอกไปแล้วสองลูกครับผม ต้องใช้ทอยช่วยครับรังนี้ เอาละพี่น้องระหว่างที่พานไก่ทำขบเดี๋ยวผม จะขึ้นไปตอกทอยในส่วนที่ผมทำได้ครับ อันนี้ผมก็ลองหัดดูนะ ลองหัดปีนทอยดูครับผม โอ้ยมีหมดแดงครับ หมดแดง โหมีหมดแดงแฮะ พันไก่เจอของโหดอีกแล้วครับ ตอนถอนถอนไม่ออก <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวตอกตรงนู้นอีกลูกนึงครับ ตรงไหนดี ฮะ เอาไว้เย็บ โอเคครับ นู่นอีกตรงนี้ แป๊บหนึ่งครับ พานไก่ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ครบเรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อย ผมตีทอยมาให้ละ เสียงว่าคนละช่วงกันใช่ไหม
โอ้
<laughs> ผมช่วงยาวเนาะ
ลำบากเลย
<laughs> เลยตีห่างหน่อย <laughs> พานไก่บอกหมอครัวไม่ถึงเลย
ปากมันพูด
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนกันครับผมเอาละผมช่วยแค่นี้แหละ <laughs> นะครับ เดี๋ยวกล่องติดหัวพานไก่ไปครับพี่น้องจะติดตามรับชม ตอนพานไก่ขึ้นไปนะครับ ผมลงก่อน
ครับพี่น้องขึ้นมาถึงครึ่งต้นแล้วครับ ไปครับไป เอ้ย ครับพี่น้อง ก็ถึงรังแล้วครับ เดี๋ยวจุดโขกกันครับ จะเป็นไงกล่องโฟกัสไหมครับ มองไม่เห็นครับ โอ้ หอยโข่งครับพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้น้ำหวานเห็นมี น้ำหวานไม่ค่อยมีครับพี่น้อง กินก็หน่อยๆนึงครับพี่น้องเอ้ย ขออย่าตัดครับพี่น้อง อู้ กิ่งน้อยครับ โอ้รอยผึ่ง โอ้ยตัดไงทีนี้ โอ้ย ตัดไม่ถนัดพี่น้อง กินเชิงหน่อยได้ค่อยหน่อย เดี๋ยวครับ เออหลุดมือเออ โอ้ ผึ่งตก <laughs> ผึ่งตก ผึ่งหลุดมือตก เออ แหวเสียงดังสนานฟังชัดไหม อู้ย ไปครับพี่น้องลงครับ
โอ้ลงมาถึงพื้นอย่างปลอดภัยครับพี่น้องโอ้ย เอาละเรียบร้อยครับผมปลอดภัยละ ไปพี่น้องไปเอาผึ้งที่ตกกันครับ
โอ้เสียท่า กิ่งมันหน่อยนี่มือจับมือ
เออมันเสี่ยงครับ ไหน เละตุ้มเป๊ะ <laughs> โอ้อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ผมนะพี่น้องไม่กายด้วยนี่ <laughs> เอ้าพอได้กินอยู่พี่น้อง
จะล้างเลยได้นี่
อืมหัวง่วนอุ้ยหัวง่วนสุดยอดเลยไก่ อือ
พอได้กินเนี่ย
ได้เยอะมีปัญหาดอก แต่คง
น้อย <laughs>
ตกลงมาสูงคันเด้อ
เสียงดังตูบ <laughs> มาแต่คนตกเลย
<laughs> โอ้โหจะทุก โอ้ยกลัวอยู่แล้ว รีบวิ่งมาดูแล้วไปเถอะหนีเถอะ
<laughs> นี่ครับพี่น้องผลงาน
พอได้กินอยู่
ครับรังเชิงจะเกแล้วครับเชิงจะถอดเมื่อละ
<laughs> ชิมของมันจังไหนกันนะ
ดำๆเมื่อแล้วครับ
ของมันอร่อยไหม
เต็มดีครับ แต่ว่าเสียงดังอุ๊บ
อืมแต่ของมันอร่อยไก่
เนี่ย
อืมอร่อยอีกแล้ว
โอ้ยลอยอีกแล้ว
ช่วงนี้พึ่งของมันอร่อยครับผม หวานหอม ไม่รู้ดอกอะไรครับ
<laughs> น้ำหวานไม่ได้จังเม็ดเลยครับ
<laughs> เอาคลิปนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนนะพี่น้อง โอ้
เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
เห็ด
ซับสไครบ์ ด้วยครับ
เห็ดคอพี่น้อง <laughs> โอเคครับเจอกันในสองช่องเลยนะครับผมครับฝากติดตามช่องไก่คนหากินและช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งนะครับขออนุญาตใช้คลิปร่วมกันครับผมช่วงท้ายครับผมครับเพราะว่าเราทีมงานเดียวกันโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับทั้งสองช่องเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ